สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปแรนดอมนี้กันนะคะว่าตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงนะคะพลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะพลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ8 เหรียญ ว้าว The Sun 9 ดาบ King ไม้เท้า โอ้ Queen ถ้วย พลังงานของผู้ที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปแรนดอมนี้นะคะ ตอนนี้ดูคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินโดยเฉพาะเรื่องการเงินเลยแหละคุณอาจจะ เคยมีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับเรื่องเงิน อาจจะแบบ โดนคนโกงหรืออาจจะโดนคนเอาเปรียบคุณหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องหมุนเงินไม่ทันหรือเงินขาดมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เก่งขยันแล้วก็ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณคิดว่าคุณสร้างใหม่ได้เงินที่เคยเสียหายไปไม่เป็นไรช่างมัน ฉันเสียใจแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะทำมันให้กลับมาใหม่ให้กลับมามีเหมือนเดิมเพราะคุณเป็นคนที่เก่งมากนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดมีฝีมือ เป็นคนทำงานเก่งแบบหาตัวจับยากทีเดียวไม่ว่ามันจะต้องล้มอีกสักกี่ครั้งเนี่ย คุณสามารถลุกขึ้นมายืนหยัดอยู่ได้เสมอ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะหากคุณเคยเจ็บปวดเสียใจ เพราะเขานะคะ พลังงานตอนนี้คุณก็ ไม่ได้สนใจแล้วอ่ะคุณกลับมามีความมั่นใจในตัวเอง คุณรู้สึกว่าต้องมาทำตัวเองให้ดีกว่าเดิมทำตัวเองให้มีคุณค่า ทำตัวเองให้แบบว่ามีความมั่นคงในชีวิตคุณไม่สนใจเรื่องเงินนะคะคุณอยากจะแบบเก็บเงินเก็บทอง เพื่อที่เราจะได้แบบไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรเพื่อตัวเองรักตัวเองทำตัวเองให้สดชื่นสดใสขึ้นอยากทำอะไรก็ได้ทำ ไม่อยากแล้วล่ะ ไม่อยากไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอ่ะแม้ว่ามันจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดมากและแม้ว่าคุณอาจจะเคยมีความหวังว่า อยากจะให้เขากลับมาคืนดีหรืออยากจะได้พบรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรก็ตามอ่ะแต่พลังงานในวันนี้ของคุณคือ จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอ่ะความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งปวงคุณกลายมาเป็นคนใหม่กลายเป็นคนที่มีพลังงานในชีวิตสดชื่นสดใส แล้วก็ดูแบบมีเสน่ห์ด้วยนะคะใครเห็นคุณเขาก็รู้สึกว่าคุณแบบ น่ารักอ่ะ ดูสวยดูหล่อดูสดใสดูแบบ คนนี้ทำไมมีเสน่ห์จังแบบ ดูเซ็กซี่ขยี้ใจอ่ะเวลายิ่งยิ้มยิ่งรู้สึกว่าโลกนี้มันสดใสอ่ะคุณทำให้โลกทั้งใบนี้ดูสดใสไปหมดเลยนะคะแค่คุณปรับเปลี่ยนพลังงานตัวตนคุณเองเท่านั้นแหละ คุณแค่ไม่ยึดติดกับความทุกข์ความเศร้าในอดีตคุณกลายเป็นคนใหม่ที่น่ารัก ที่ดูดี มากกว่าเดิมและดึงดูดคนรอบข้างเลยนะคะคุณมีเสน่ห์มากดึงดูดใจคนอื่นๆที่พบเห็นคุณเลยอ่ะเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เก่งฉลาด เพียบพร้อมอ่ะแล้วมั่นใจในตัวเองด้วยอ่ะ ในฝั่งของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ ตอนเนี้ย เขาอ่ะ กลับกลายเป็นคนที่คิดมาก คิดหนัก คิดถึงคุณ นอนถึงขนาดที่ว่า นอนไม่หลับก็ว่าได้อ่ะ คนคนนี้กลายเป็นคนที่แบบ นั่งร้องห่มร้องไห้ในยามค่ำคืนคิดถึงอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอยากมาจริงจังกับคุณอยากมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยากมีสถานะกับคุณอยากมาทักมาหาคุณ อยากหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กับคุณในช่วงเวลานี้ซึ่งมันคนละเรื่องกับคุณละเพราะเหมือนคุณแบบ ฉันพัฒนาตัวเองดีกว่าฉันทำจิตใจให้ดีขึ้นดีกว่าฉันเข้มแข็งแล้วกลับกลายเป็นเขาเนี่ยที่อ่อนแอ ร้องไห้เสียอกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆ เขาอะ อยากจะทำให้คุณหายโกรธเขาอยากให้คุณหายงอนเขาอยากให้คุณเข้าใจเขา หากคุณคบอยู่กับคนแดนไกลนะคะหรือคน ต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา หรือคนที่มีความต่างกับคุณ เช่นมีความคิดต่างกับคุณอ่ะ คุณคิดอย่างเขาคิดอีกอย่างมันทำให้แบบเวลาคบกันคุยกันก็จะชอบงัดกันชอบทะเลาะกันชอบแบบ เขาก็เชื่อมั่นในความคิดเขาเราก็เชื่อมั่นในความคิดของเราอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละเขาอะ อยากจะให้คุณอะ ลดละวางอีโก้เลิกโกรธเขาเข้าใจเขา เขาอยากจะมาทำตัวน่ารักน่ารักกับคุณ อยากมาพูดจาดีๆกับคุณ อยากมาเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอยากจีบคุณใหม่เลยแหละอยากให้คุณอะลืมทุกอย่างที่เคยเป็นปัญหาระหว่างเขากับคุณอะไรที่เคยบาดหมางใจกันอะไรที่เคยไม่สบายใจอะไรที่เคยทะเลาะกันเขาไม่อยากพูดเรื่องเก่าอีกแล้วอะ เขาอยาก มาจีบคุณเหมือนจีบกันใหม่ๆเหมือนจีบกันครั้งแรกเลยอะเรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะอะไรแบบเนี้ยถ้าเขาพูดได้นะคะเขาบอกที่รักเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม อยากมาหาคุณจังเลย อยากเจอจังเลยอ่ะ คือเขามี passion กับคุณมากนะคะ ในช่วงเวลาเนี้ย แล้วเขาก็ไม่อยากทะเลาะกับคุณแล้วด้วย แต่ปัญหาคือว่าเขาไม่รู้จะเริ่มต้นกับคุณยังไงดีอ่ะ มันคุณบล็อกกันหรือเปล่าคะ บางคู่บางเคสอาจจะมีการบล็อกกัน เขาอาจจะบล็อกคุณหรือคุณอาจจะบล็อกเขาหรือคุณทั้งคู่ต่างบล็อกกันเองอ่ะ แต่มันประเด็นมันอยู่ที่ว่าแบบถ้าเขาบล็อกคุณเขาอาจจะปลดบล็อกก็ได้นะคะ ในเร็ววันนี้เพื่อจะทักมาหาคุณ แต่ถ้าคุณบล็อกเขาก็ เขาคงต้องหาวิธีอื่นแล้วค่ะ เพราะตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดหาวิธีการที่จะแบบเข้าหาคุณอ่ะ เขาดูกลายเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยกล้า แล้วดูไม่ค่อยมั่นใจ แล้วนะคะ จากแต่ก่อนที่เขาอาจจะแบบ เชิดมั่นใจ อีโก้เยอะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นเขารู้สึกว่า เขากลายเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ อยากทำตัวน่ารักกับคุณ อยากทักมาหาคุณ เพราะพลังงานคุณดูดีมาก พลังงานคุณดูเป็นคนเก่ง คนมั่นใจ คนมีความสุข และดูไม่สนใจเขาแล้วด้วยอ่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงดีอ่ะ ที่จะหาวิธีการให้คุณ กลับมาพูดคุยกับเขา กลับมาคืนดีกับเขา คนคนนี้เนี่ย คิดหนักเลยนะคะเนี่ย เขาหาทางเจาะเข้ามาหาคุณจริงๆอ่ะ เจาะเข้ามาดูซิว่าคุณเนี่ย ยังมีใครอยู่หรือเปล่า โสดไหม ยังรักเขาอยู่ไหม อารมณ์เป็นยังไง อารมณ์ดีขึ้นหรือยัง หายโกรธหายงอนเขาหรือยัง ถ้าพลังงานคุณแบบ เหมือนถ้าเขารู้ว่าคุณแบบ ยังมีใจให้กับเขาอ่ะ เขาก็จะรีบทัก รีบ ถ้าเกิดแบบมาหาได้นี่เขามาหาเลยนะคะเนี่ย ไพ่บอกว่า ที่สุดแล้วอ่ะ เขาอ่ะ ไม่ยอมแพ้นะคะ คนคนนี้ ถ้าเกิดคุณคบกับคนต่างชาตินะคะ หรือคนที่อยู่ไกลจากคุณอ่ะ เขาแบบ เขาอาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณเลยก็ได้นะคะ คือเขาไม่สนใจแล้วล่ะว่า คุณจะตอบรับเขาไหม คุณจะคืนดีกับเขาไหม คุณจะโกรธเกลียดเขายังไง เขายอมอ่ะ เขาจะทำทุกอย่างทำไงก็ได้เพื่อเอาชนะใจคุณอ่ะ เธอจะตัดสินฉันยังไงก็ได้อ่ะ แต่ฉันอ่ะ จะต้องทำให้เธอกลับมาคืนดีกับฉันให้ได้ ความสุขของฉันมันอยู่ที่เธอ ฉันอยากเจอเธอ ฉันอยาก ไปกินข้าว อยากไปเที่ยว อยากแบบอยู่ด้วยกัน อยากดูหนังฟังเพลงด้วยกัน อยากมีความสุขด้วยกัน คิดถึงช่วงเวลาที่เคยคบกันคุยกัน มันช่างมีความสุขเหลือเกิน เขา อยากให้คุณอะ รักเขานะ แล้วคนคนนี้คือเวลาที่เขาตั้งใจทำอะไรก็แล้วแต่ เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาจะทำทำทำจนกว่าเขาจะแบบ ได้รับความรักจากคุณอะ เพราะเขาแบบ ไม่สามารถที่จะแบบ ไปรักใครหรือไปสนใจใครได้เลยอ่ะเขาเหมือนถูกสาปให้ต้องหยุดต้องอยู่รอคอยคุณอยู่อย่างเงี้ย ต้องรักคุณอยู่อย่างเงี้ยเป็นทาสรักคุณอยู่อย่างเงี้ย ในฝั่งของคุณน่ะ ก็จะดูนะคะ ดูว่าแบบ เหมือนดูพฤติกรรมเขาอะ ว่าคราวเนี้ย มาดีจริงๆหรือไม่ หรือมาแค่แบบพอคุณดีแล้วเขาก็กลับไปทำนิสัยอย่างเก่าอะคุณก็ไม่เอาคุณจะดูเขาแบบจริงจังชัดเจนเลยแบบว่า เขาต้องดี ดีแบบดีจริงๆเท่านั้น ต้องมีความแฟร์ให้กับคุณด้วยต้องมีความเท่าเทียมกันฉันรักเธอเท่านี้เธอก็ต้องรักฉันเท่านี้ฉันให้เธอเท่านี้เธอก็ต้องให้ฉันไม่ใช่ว่าฉันให้ไปเท่าไหร่ เธอก็มีแต่เป็นฝ่ายที่จะรับเอาอย่างเดียวโดยที่แบบไม่ทำงานในความสัมพันธ์ไม่ทำอะไรเพื่อฉันเลยอ่ะ คุณไม่เอาละคุณต้องการคนที่แบบ ใส่ใจคุณเหมือนที่คุณใส่ใจเขา เป็นทั้งผู้ให้ผู้รับ มีความเมตตากันเช่นเดียวกับคุณเท่านั้นคุณไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบคุณแล้วคุณก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครด้วยความรักของคุณน่ะคุณต้องการคนที่แบบ เป็นคนดีมีศีลเสมอกันและถ้าเกิดเป็นเขาเนี่ยคุณก็อยากให้เขากลับมาเยียวยาคุณกลับมาฮิลคุณกลับ มาใส่ใจคุณกลับมาชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจเจ็บช้ำ คุณอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไปในทิศทางที่ดีขึ้น และดีขึ้นอยู่ในเงื่อนไขที่คุณรับได้ด้วยนะคะ คุณมีมาตรฐานของตัวเองแล้วคุณจะไม่ยอมอยู่ใต้อานัตเขาอีกต่อไปแล้วคุณจะไม่เป็นคนใจดีแบบ ทำแบบรักเขามากกว่าตัวเองอีกแล้วไม่คุณจะรักตัวเอง แล้วก็รักเขาไปด้วยคือดูเขาไปด้วยถ้าเขาทำตัวน่ารักคุณถึงจะรักเขาแล้วต้องทำตัวแบบ น่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายด้วยนะไม่ใช่แบบมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหวือหวาแล้วก็เปลี่ยนไปพอดีด้วยแล้วก็เปลี่ยนไปคุณไม่เอา คุณเด็ดขาดแล้วนะคะตอนนี้ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนโสดหรือ คุณไม่อยากรอคนเก่านะคะ ไพ่บอกว่าคุณก็ทำตัวให้สวยๆให้หล่อๆให้ดูดีให้มีคุณค่าให้มีเสน่ห์เข้าไว้ เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ ที่ดีกว่าเดิมที่สดใสกว่าเดิมที่เป็นรักแท้ที่เป็นรักจริง อาจจะได้ พบรักกับคนที่ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือเป็นคนที่อายุเท่ากันหรือมากกว่าแต่เขามีพลังงานของความเป็นเด็ก ความสดใส มีแต่พลังงานที่สดชื่นเข้ามาหาคุณแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าน่ารักจังเลยอะรู้สึกเหมือนเป็นแบบเหมือนเรากลับมาเราเจอรักครั้งแรกอีกแล้วอะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะจีบกันแบบ น่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ย คุณจะได้เจอนะคะแล้วเขาจะเข้ามาแบบ พิชิตใจคุณให้ได้เขาจะทำให้คุณรักให้ได้แล้วเขาก็จะ รักคุณมากเขาจะมองว่าคุณเป็นคนแบบ รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์น่ารักน่าทะนุถนอมอ่ะเขาจะเข้ามารักคุณนะคะ คุณจะได้เจอคนคนนั้น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากพี่ไพ่กันนะคะว่าพี่ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณนะคะ เดี๋ยวขอสัก3ใบ ไพ่บอกว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่โชคชะตาจะพาให้คุณน่ะ ได้พบกับรักแท้ นะคะขอให้คุณน่ะคงพลังงานบวกนี้ไว้ นะทำตัวเองให้แบบว่า มีอารมณ์ที่เสถียรมีจิตใจที่มั่นคงมีความสุขอยู่ในแต่พลังงาน บวกๆนี้ไว้อะทำตัวให้มันสดชื่นทำตัวให้มีคุณค่า ทำตัวให้แบบว่า ใครเห็นใครก็อยากเข้ามาพูดมาคุยกับเรา เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วล่ะ เก่งในทุกๆเรื่องด้วยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถบางคนมีเซนส์แรงด้วย รู้ด้วยว่า เดี๋ยวยังไงก็ตามเราก็ต้องได้พบกับรักแท้รักที่ดีที่สุดแน่นอน หากคุณรอคนเก่าคนที่แบบว่า คุณยังรักเขาแล้วคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้อะเดี๋ยวเขาจะกลับมาวิ่งตามคุณนะคะเนี่ยกลับมาหาคุณกลับมารักคุณ ไพ่บอกว่าคุณจะได้ครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งและเป็นรักที่คุณปรารถนาด้วยเป็นรักที่คุณเคยหวังไว้ว่าอยากให้เขาเป็นคนดีอย่างนี้อย่างนี้เขาจะเป็นให้เขาจะกลับมาในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมและดีที่สุดสำหรับคุณด้วยคุณจะได้รักกัน นะคะ ดูว่าคู่ของคุณน่าจะเป็นคู่แท้เป็นคู่ที่แบบเป็นคู่บุญเป็นคู่ที่ติดตามกันมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะต้อง ชดใช้วิบากกรรมต่างคนต่างต้องแยกย้าย ไปเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองไปชดใช้วิบากกรรมของใครของมันนะคะ ซึ่ง บางอย่างที่เขาทำกรรมไว้คุณไม่จำเป็นต้องไปอยู่เพื่อไปรับกับเขาด้วยเพราะคุณไม่ได้ทำหรือเขา ก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในช่วงเวลา ที่คุณต้องรับวิบากกรรมเช่นกันเพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวพอต่างคนต่างเติบโตเรียนรู้ชดใช้วิบากกรรมหมดก็จะได้กลับมารียูเนียนได้กลับมาครองรักกันอย่างมีความสุขจริงๆ เขา จะมาเปลี่ยนสถานะคุณจากคนโสดให้กลายเป็นคนที่มีคนรักและเขาจะรักคุณมากๆด้วย รักแบบโรแมนติกรักแบบดื่มด่ำรักแบบเป็นคู่รักรักสุดหัวใจเลยนะคะเนี่ยเขาจะมาเริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่ดี มี passion กับคุณมากๆด้วยนะคะ หากคุณเป็นคนโสดหรือไม่รอคนเก่า เช่นเดียวกัน คุณก็ต้องรักตัวเอง คุณอย่าหมดหวังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยอธิษฐานขอพรไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรจากดวงดาวอะไรก็ตามคุณจะได้นะคะ มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่คุณน่ะ จะได้พบกับรักแท้ พบกับคนรักที่คุณ ใฝ่ฝันไว้ว่าเขาต้องมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้สเปคอย่างนี้อย่างที่คุณวางไว้นิสัยใจคอแบบนี้ รูปร่างหน้าตาดีฐานะดี ซื่อสัตย์รักจริง แล้วรักเราคนเดียวอะไรแบบเนี้ย คุณจะได้นะคะ ตามที่คุณหวังเลยไพ่บอก คุณเป็นคนที่โชคดีนะคะเนี่ย คุณผ่านมาได้ทุกวิกฤตอะทุกเรื่องด้วย ไม่ว่าจะเรื่องงานเงินความรักหรืออะไรก็ตามอะ คุณเคยล้มเคยเจ็บ มามาก แต่คุณก็ลุกได้เช่นเดียวกัน และคุณก็ลุกได้ดีกว่าเดิมกว่าทุกครั้งด้วยซ้ำและตอนเนี้ย คุณกำลังจะสมหวังในความรัก อย่างที่คุณเคยฝันที่คุณเคยปรารถนาไว้ด้วยนะคะเนี่ย ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ